ใช่
มีคนใช้ลำเยอะมากหนึ่งในนั้นก็คือแกด้วยใช่ไหม
โอ๊ย ใช่หนึ่งนะมีเขาหนูเคยเล่าให้ฟังอย่างทุกคนก็คือไม่รู้เขาเคยเล่าให้เองฟังหรือยังคือจำได้ว่าตอนนั้นน่ะกำลังต่อแถวอยู่แล้วกำลังจะไปออดิชั่นมั้งหรือเดินผ่านอะไรสักอย่างแล้วทีเนี้ยก็มีพี่คนหนึ่งมาสะกิด บอกว่า นี่ฟอนใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่า เออ เห็นบอกว่าเหมือนแบบว่าจะแสดงความสามารถรำใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็พูดอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็บอกเออใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ย มี ตอนนี้มีท่ารำอะไรในหัวบ้างไหมแบบว่าบอกมาหน่อยรู้ไหมคนนั้นคือใคร
<laughs> No, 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 no.
ใคร
ตลกว่าจำได้ไม่ลืมเลือน พี่พาขวัญ
<laughs>
แต่เหมือนพี่เขาตื่นเต้นจนลืมท่ามั้งไม่แน่ใจก็น่ารักดีเออเหมือนเขาน่าจะแบบลืมท่าตื่นเต้นจนลืมท่าอะไรประมาณนี้มาแล้วแบบเขาเป็นกลุ่มต่อไปที่กำลังจะต้อง เข้าไปออดิชั่นแล้วเขาก็รำเหมือนกันเออเขาจำได้เลยแล้วก็แบบว่าเดินมาถามแต่ไม่รู้พี่พาจำได้หรือเปล่าแต่ว่าเขาจำได้ขึ้นใจเลย ตลกมาก พี่พาขวัญเอ็นดูมากน่ารัก
อุ้ย ตื่นเต้นจนลืมว่าซ่า
เออน่าแบบตื่นเต้นจนลืมท่าเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ ตลก
ตลกอ่ะแล้วตลก
ได้พี่พาขวัญโดนเผาแล้วนะคะ เย้ <laughs>